ดังอีกจักหน่อยกำลังจะสุกแล้วครับพี่น้องเออมัน
อืม โอ้ยซายอยากแหนขาหนูบ่ครับ
อ่อนซอน เอาจักขาบ่ลูกเอ้ยฟักมีละเอียดละได้กินกินยากเด้ มาเกาะแม่พี่น้องเจ็บแอวพี่น้อง <laughs> นั่งฟักสับแล้วหอมมาเกาะหอมเฮาเดี๋ยวกับเนื้อหนู ห่วยห่วย อืม
ตอนนี้เวลาล่วงเลยไปสิสี่โมง
นี่ได้ใส่หอม
อืม คือสิเข้ากันคักเนาะครับ
อืม
ป๊าด พ่อน้อยคือหากินหมานแท้พี่น้อง <laughs>
สวัสดีครับพี่น้อง แปวหนูน้ำล้านมาครับ ว่าละมาเอ็ดโคปิงกอยแสบๆได้มาเกาะ มาเกาะเต็มมันนี่เยอะ
อ๋อ ก้อยใส่บักกอกติครับพ่อ
แมน ได้มาตัวนึงเลยได้
ป๊าดโถ
พี่น้อง โอ้พุกตัวใหญ่นี่แหละ
ใส่พอดีเลยตัวนี้ครับพ่อครับ
พอดีงามๆเลย
ใส่แบบ อืม
ฮะเอ็ดโคก่อนพี่น้อง โอ้ลอยไหม
ถอนขนมาแล้วต้องมาเผาเดะครับ มันจั่งสิได้หอมเนาะครับพ่อครับ
แมนเราต้องมาเผาแบบนี้แหละครับพี่น้อง ห่วงยาลอยไหมเพราะอันนี้มันขนซ้อนมันนี่อ๋อเป็นเพื่อพอดีเป็นผักกับ
<laughs>
เมื่อนี้แหละย่างกอยปิ้งกอยครับพี่น้องแล้วก้อยหนู
โอ้
เพิ่มมีได้ได้ลอยไหม
<laughs> หนูได้มาสดๆใหม่ๆครับผม ตาแซ่บคักขนาดเลยล่ะครับนี่
ไอ้อินเพิ่นไปเสื้อโมงมาจากกาฬสินธุ์จักเพิ่นไปอำเภอเลยจังหวัดกาฬสินธุ์เฮานี่ล่ะเหมารถไป นอนวันสั่นขา
นอนวันสั้นขา
เออแจ้งอย่างได้มา
<laughs>
คนน่ะ
นี่ครับ ไอ้เครื่องในหนังนี่แม่ปางเป็นผู้ต้มครับผม
เอ้ย สวัสดีค่ะ
<laughs>
มื้อนี้บ่ได้กินง่ายดอกพี่น้องเอ้ย สี่โมงสี่โมง
เขาเขาต้มใส่เกลือใส่ตะไคร้บ่ครับแม่ครับ
แม่น
อืม
เดี๋ยวพอแล้วก็สิเอาไปปรุงคือเก่า
ครับผม
นั้นอยู่
อยู่ไสครับ
สมเด็จเมื่อนั้นผัดมัน ได้เบอร์ใหญ่อยู่แต่ว่าก้นมันผัดหอมสูสีเดียวจะได้แบบก้นกว้างๆตึงเริงกิน เดี๋ยวเราไปหาใหม่
แต่ว่าคัน คันห่าอันก้นกว้างกว้างหม้องนี้มันก็สิต้องใหญ่ขึ้นเดะครับพ่อครับ
อัน เออมันมันใหญ่อยู่ลูกเมื่อนั้นนะ บานมันน่ะใหญ่พี่ละแต่ว่าก้นมันผัดกว้างกว่านี้นิดเดียวแม่
อ๋อ ครับพ่อ
มีได้การละมานี่สนอก โอ้ยเกิดจังไหนก่อนพี่น้อง สองตัวนี่เต็มเตาอะเนี่ยแล้ว บ้าเต็มเตาอะเนี่ยนี่มันทำไม ติดเลยยางวะ มันดีบ่พี่น้อง
เสียงมันจวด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 
ขันหนูมันๆนะนี่เอ็ดแนวเลิกกินกระแสบได้ครับปิ้งกินซื้อๆกระแสบ ปิ้งก้อยกระแสบโคกระแสบครับพี่น้อง มกกระแสบขันหนูมัน นะใจเย็นๆ อย่าเฝ้าอิ่มก่อนได้ลูก
บ่เหลือ <laughs> สวัสดีค่ะ
ใช่ครับ เบิ่งหมดเข้มครับ
สำบายคักมันบักเค็ม พู้น
<laughs>
ตื่นเช้ามามีแต่นอน
คือนอนแต่เช้าแต่เข้ม เข้ม
ยามกลางคืนบ่นอน
<laughs>
ไม่แน่เล็กน้อยพี่น้อง นี่ขนาดเอาหนังงอแล้วได้หนูหนูมันมันครับ มันมีความมันนี่มันเกิดไฟไว้ หยาดลงไฟลุกบึบไหม้ไปหน่อยนึง อันนี้กันนะ
จ้ำเลยโบกบักกอกอยู่
นี่ ใบไม้ดีละ มันไหม้แน่แล้วมันยังแสบมันยังไปก้อยมันยังหอมหอมไหม้จังหน่อยนึง
อ๋อพี่น้องครับผม มาเบิ่งทางต้มหนังต้มเครื่องในต้มตับครับ ป๊าดคือมันเด้ครับแม่ครับ
หมดเท่านั้น
ขาวๆนี่พวงพวงมันบ่ครับ
แม่น
เอ้ย
หนู
ต้มนี่ต้องน้ำอุจุเนาะครับเนาะ
อืมพอแล้วว่าเอาส่ำนี้อืม
พอได้น้ำผสมจักหน่อยหนึ่งครับ
อืม มันสิน้อยโพดวะเลาสิว่าจั่งใดน้อ
มันจั่งเข้มข้น <laughs>
เอ้าว่าจั่งใดก็ว่าล่ะเอ้า น้อยโพด
เบิ่งกระดูได้ เออนี่ล่ะได้การเลยโอ้ หอมเถอะวะ <laughs> แต่แสบขนาดเลย
เอ้า
เออตั้งไว้แถวนั้นละ เอาด้านนี้จักหน่อยกำลังจะสุกแล้วครับพี่น้อง
อืม จักเปอร์เซ็นต์แล้วนี่ครับพ่อ
เก้าสิบเก้าแล้วลูก
อืม
เอาเต็มร้อย
<laughs>
เริ่มหอดร้อยเลยได้เลย
เก้าสิบเก้าอยู่ครับตอนนี้
ย่างหนูก้อยต้องให้สุกได้ลูกมันยังไม่ได้กินข้าวกินอัพ มันมีแต่ความหอมความแซ่บจุดเก้า
<laughs> อีก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับผม
เออแป๊บนึงเคยละเคยจะสุกเต็มร้อยละ สุกแล้วได้พี่น้องวันนี้เราไปฟักละ ฟักก้อยแซ่บๆกับข้าวเช้า โอ้ละแซ่บอยู่ดอกมันจะเฮาสี่โมงละ ได้ปางเล่งไว้สี่โมงแม่นี่ลีนะคนนะพี่น้องโอ้ยมันดีตับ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  อ่ะบานนี้ไปฟักละพี่น้อง
อืม ฟักก่อนนะครับ อืม พ่อครับเคียงใหม่นี่เคียงใหม่ยังนี่ครับ
ไม้ขามลูกตัวนี้นะ
อืม ไม่ขาม
แต่หลายปีได้เสียงหน่อยนี่
พ่อ
เราอัน กระดูกขามออกกันเด้อครับพี่น้อง
มันแข็งเนาะครับเนาะ
แมน
นี่ครับค่อยๆใบเนื้อเอา
ส่วนส่วนมากเอาแค่ดูดูขามันออก กองอยู่คนละพี่น้อง
กระดูก
กระดูกขาของมันเนี่ยจะแข็งกว่าหมูครับพี่น้อง
อืม
เวลาเฮามีเอาออกเวลาไปย่ำถือโอ้ เสียวฟันเสียวแหวอยู่เด้
เขาลองแขวเฮานะครับพ่อครับ
แมนแต่กระดูกสันหลังนี่มีค่อยแข็งเด้
มันสิยำได้แต่ว่าหนูใส่ประมาณนี้ผมคิดว่ามันน่าจะยำได้แบบพร่อยๆแซ่บๆอะครับนี่
แมน พอดีแซ่บนั้น
ครับผม ป๊าดขาตัวตัวนี้ครับพี่น้องเอ้ย
โอ้ยังฮ้อนอยู่พี่น้องขนาดปรุงมาตั้งหึงพุ่นนะเมื่อมันโอ้ยอ่อนซอน
ใส่อยากเห็นขาหนูบ่ครับ
เอาจากขาบ่ลูกเอ้ย เอาจากขาบ่
อ๋อสิกินก้อย
ถ้ากินก้อยพุ่นนะ
คุยในโบบักกอก
เรียบร้อยแล้วเด้ครับผม สิ้น
พอแล้วแล้วพี่น้อง แต่ว่าซุ่มดูข้างดูนี่ฟักสลดครับมีแข็งกระดอด โค้งสันหลังก็มีค่อยแข็งกระดอดนึงครับ เสือเลย เริ่มจะมองเลยละก่อนมองกระดูกมันนี่ละก่อน กินอาหารให้อร่อยต้องใจเย็นๆขั้นใจฮ้อนมันก็มีแสบได้เนาะพี่น้อง
<laughs>
ฟักมีละเอียดก็ไปกินก็กินยากเด้ ว้าเอาละล่ะพี่น้องบัดนี้มุนละ พูดอะ ป่านนี้ละ โอ้ หนูสองตัว ได้บักหลายเลยพี่น้อง
ป๊าด
เพิ่ม
หอมคักขนาดนี้ครับนี่ อืม
เนี่ย เอาเครื่องในไปซอยกันเด้อพี่น้องพูดอะ เป็นตาแสบวะ เออเอาจาน เอาแต่เครื่องในกับหนังมันนี่แหละครับโหมันก็เราไว้แฮนกินดินละ กับหางมัน ต้มเสียเดี๋ยว กินได้หมดครับทิมแต่กระดูกกับขี้มัน
<laughs> โอ้ย เครื่องโพนมันครับนี่
นี่ละมองมันแสบพี่น้องเลย โอ้ขมดีไปแต่ไหนได้นะขนาดนี้น้ำย้อยมันนี่
ก็ปัดตังเดี๋ยวเป็นมันเป็น เป็นขึ้นหนังตามัวยิ้ม
ตับหวาน
หนังมันเนี่ยครับนี่ อืม
โอ้เปื่อยอย่างคักพี่น้องเลย แล้วแล้วได้พี่น้องไอ้บัดน สูตรก้อยหนูพ่อน้อย ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเลย
<laughs>
โอ้ย กองกองเชียร์ก็ได้
อ้าอย่าอย่าอย่า
ซอยหอมกันเด้อพี่น้องเอ้ย
จัดจัดจัดข้าวเดียว
หอมก็ได้ปางปุใหม่ๆลกมากินเลยแล้วเนี่ย โอ้ขันผักหอมนะนี่เนี่ยเสื้อก้อยเสื้อลาบแซ่บซะเด้อพี่น้องเนี่ยผักชีหอมนะเนี่ย ไว้ตะกับนำ กินได้ถึง
หาก
ลากถึงโคนเลยแล้วเนี่ยนี่
พ่อน้อยขอ้
โอ ยหน่อยมาเกาะแม่พี่น้องเจ็บแอวพี่น้อง <laughs> นั่งฟักซะแล้วห่วย ขอนั่งโต๊ะเหยียดแอวจากนี้ก่อนสะดอกพอได้บิดครั้งนั้นครั้งนี้เนี่ย
มันเริ่มปวดแล้ว
สักก่อนเดี๋ยวบีบทีหลัง
บักกอกใส่เจ็ดหน่วยบ่ครับพ่อ
มีปานนั้นนะมาดูมันน้ำมันดีอ๋อหน่วยงามๆนี่ก่อน
สามสี่สามหน่วยกับพ่อ เห็นอยู่บ่
แต่ปางแล้วว่าสามหน่วยก็พอแล้ววะ
ใส่ข้าวเหนียวกับพ่อใส่ใส่ก้อยหอยนั่นน่ะตอนนั้นจ้าคือใส่หัวหอยแล้วว่ามีแต่แน่บักกอกอากลาก
เซอร์เราเบิ่งกันน่าจะสามหน่วยก่อนเนาะคันมีส้มยังเพิ่มอีก อ๋อบาน
ปีกาย
เกลือเซอร์ได้แล้วได้ตอนปิ้งมา เพิ่มอีกนิดหน่อย
เกลือก็ต้องยุบ
ฮึม มันเป็นคำนวณอยู่ในมือเนาะเลยละลูกเอ้ย
ผงชูรสคือบ่ยุบอ่ะ
พอก็ สุรสไม่มีเคยยุบ เคยแต่ตัก ได้ใหญ่มีท่านได้ปิดกองเด้ <laughs>
ก็ยุบห้อยมาใจ
บ่ได้ดอกผงชูรสน่ะมันต้องซอง
เข้าโคพี่น้อง
แล้วก็โปรยลง
โอ้ยมันละโพดเสียละมะ
ต้องคอยตาได้ว่า
ว่าละเสือมดเทลงแล้วปัดคือส่งหลายๆ คือลูกสาวว่ามีเฮเอสเพชร พอพอเพิ่นกินเพชรนำมีทันใดอยู่พี่น้องอ๋อจะเครื่องซ้อน ละกลับเอาดอกกลับลูโดด ก่อนทีละขั้นครับบีบมาเกาะก่อนได้พี่น้องปาดไว้แล้วมีทันได้บีบนะ โอ้เป็นน้ำดีเถอะวะ เสื้อสามหน่วยเจ้าว่าพอดีก็ใหญ่ปางว่าบุญนะปาดตัวพี่น้อง เกาะตัวนี้คือขักแต่ของแม่ดอง ของพ่อดองพ่อรุ่นแม่ตู้
บักกอกดองตัวนี้ครับ
ขอบ ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อรุ่นได้มาเกาะเมื่อเสื้อก้อยหนูละพุ่นนะ โอ้ยเบิ่งเนอมันครับพี่น้องพุ่นนะ ขันละได้บาน ขันก้อยหนูครับพี่น้อง โอ้หอมเด้หอมมาเกาะหอมเอาเดี๋ยวกับเนื้อหนู ห่วยห่วย
อื้อหือ
บ้า
สุดยอดเลยครับ
คิดว่าละแซ่บอยู่แล้วพี่น้อง
น้ำลายสิไหลเลยครับนี่
กลิ่นหอมนั้น แต่หามีท่านได้เสิร์ฟผักหอมเด้อพี่น้องเสิร์ฟทีหลัง
อืมหอมบ่พี่น้องเอ้ย
หอมมันหนูเนาะเวลาเอาเอ็ดซุกออกมาแล้วมันหอมเถอะเด้อพี่น้อง
ครับพ่อ
เฮ็ดของเจ้าไปหั่น มันยากน้ำน้ำมันนั่น
นี่ ยานั่นลมพัดหนีสันดอเลยเอามาปิดกับพุกแก้วเถอะ
สี่ผมจะขั้นก่อยหนูนะ
โอ้ย
<laughs> ตอนนี้เวลาล่วงเลยไปสิ
มันไม่ได้ได้ใหญ่ร้านก็เพิ่งมาว่างสองโมงกว่านี่
สี่โมง เอ้ยน่ากินเลยครับพ่อ
ใส่ผักหอมลงไปแล้วเด้อพี่น้องบาดนี้
สีสันบันเทิงครับผม
ฮะบาดนี้เรียบร้อยครับซิมมึงและบางหันแซ่บครับพี่น้องเลย มาเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้มากินก้อยหนูเด้อครับนี่เสื้อมาเกาะหอมๆอุ้ย ซิมเบิ่งบางยาแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
โอ
โอ้โหโอ้ยเสียดายเด้โอ้โทษโทษโทษขอสิเถอะ
้ <laughs>
จานน้อยพูดเนาะลูก
ครับพ่อครับ เตรียมจานหมอกกอกเลยครับผม บักกอกสี่หน่วยครับนี่
พี่น้องเอ้ยนั่นยังแซ่บบ่กระดอก
อืม น่ากินบ่ครับ
ฮะป่านนี้เรียบร้อย มาเด้อครับพี่น้อง สุขุสุขคนครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับผม มากินก้อยหนู ผักกระเดา
ผักกระเดาดองบ่นี่ครับพ่อ
ไม่ จังว่าเด้อเดี๋ยวจังละถามยายปางเพิ่นเอาอันนั้นไปเก็บอยู่ ใส่อ่อน
อืมคือสิเข้ากันคักเนาะครับ
อืม แซ่บอย่างคักพี่น้องเด้อครับ ยายปางกินกระปู
เออกินน้ำเดียวนะเท่า เอ้า
โอ้ลูกโดดมา
เออมันเหนียวเอ้า
เออว่าอยู่ ผู้หักเถอะนายใหญ่ หักออกก็ได้แล้ว
เอ้ ยมันหักไม่ได้มันมันแห้วไหม
โอ้ เด้
เขาพากันเสียดมิดจับแต่ถ้าเจ้าว่าอยากน้ำเฮาบ่นะ
อืม
นั่นล่ะเอาหมดเปลือกหั่นแหละ
เปลือกบัก
ผักบ่บ่ทิ้น
เปลือกบักกอกครับพี่น้องอื้อ
ประกับในตัว
ผู้ใดถึงว่าเอาเปลือกบักกอกให้ผัก
อืมใส่อ่อนไปทางเรือหมดเนาะพี่น้องเอาหนังมันคือเก่าแล้ว
มันถามหากินหนังมันน่ะกินโลด
จังหวะนี้อิหยังก็แซ่บครับ
อืม
ข้าวเช้าสี่โมง สุดยอด
สุดยอดพี่น้องมาแล้วครับ
อืม
ไหน
มัน
สวัสดีครับพี่น้องครับมากินก้อยหนูนำกันเด้อครับ ใช่เราไปแล้ว <laughs> เราขึ้นไปพักผ่อนแล้ว
เพิ่นกินนั้นนั่นก่อนเด้แกงกับอ้อมกับปูพี่น้องอ้อมกับปูแต่เมื่อคืนนี่ละ
บ่แม่นเพิ่นเพิ่นกินแกงผัก
โหแกงพังมาโบบนำ
เออ
ส่วนแต่สมจิตกำลังงาม เมื่อเช้าเพิ่นเก็บมาเฮือหลานเพิ่นแกง
อืม หอม
เลยตำแซ่บบ่
หนูมันคักอีหลีครับ
หนูมันคักอีหลี
อ่า ดอกกระเดา
อื้อหือ
กระดูกกระดูก
หินใหญ่
แม่นละ มีตู้
โอ้ กินนี่มันยำเห็นนี่เสียอรรถรสด้วยเด้อครับ
เสียวแห้วไปหน่อยนึง
เป็นหินน้อยๆอยู่นี่นะ
ผักกระเดามักแบบบานๆนะนี่พี่น้องครับ
ผักกระเดาบานเลย
ยำมันดี
มันบันมันบันว่ากินลาบหมูครับพี่น้อง อืม
ถ้าเอานมแล้วจบหม้องใดกุกลอกกุกลอกอยู่
ขุดสระบ่
พูดจ้าจ๋าคือเราบ่ได้ฮ้อนนั่นเด้
บอก เอาผู้อื่นนะหาเพิ่นจ้าง
เดี๋ยวนั้นมีสามหมดแล้วเนาะ ขายจากสิเป็นอัน อืม
แล้วก็พอยังนบซอยตัน ได้ยินเสียงแมคโครเพิ่นใจปางว่าเอานบเราจกสระสิเด้อ
มาเด้อ
อ๋อรูโดดก่อน
พ่อใหญ่นบซอยตัน มาตะโจกจังหันมาหากินก้อยหนู
อืมแซ่บคักดีเด้พี่น้องเอ้ยมาได้ครับ
อันนี้น้องสิเว้าเท่านั้นนะ แซ่บหลาย
กับเปลือกบักกอกเหมือนกันนะก็ดีสด
มักเติบอยู่ได้มักก้อยหนูมันแซ่บมันหอม มะกอกต้นนี้มันแซ่บตลอด
อืม
ส้มหอม
เนื้อมันหลายเนาะ
มันตัวมาจากไสบุเนี่ย
ส้มส้มหอมหอม
จ้า แม่ตู้เราเอามาให้เรา นวลมันหลายไหม
มีเสื้อลูโดดนำมาใหญ่แซ่บแซ่บ
อือ
ของแซ่บเด้
นั่นเด็กน้อยมาหาหนูกินบักพริก ผักหอมกับผักหอมเฮาบ่ แซ่บหลาย
โอ้ยฟังรสชาติคักแซ่บคักพี่น้องเอ้ยก้อยหนูเสื้อมะกอก ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ค่ะ
มาครับมาแซ่บๆนำกันเด้อครับ
ขนาดน้อยๆยังบ่ทันต้มหมดเลย
รู้สึกว่ามันมีความหอมความไปเลยครบทุกอย่างไป